ถัดมานะครับ ผมจะลองแก้แก้งานให้ดูนิดนึงนะครับว่าแล้วถ้าเกิดเราไปเจองานอันเนี้ย ตัวผมเองเนี่ย อ่าผมรู้สึกยังไงนะครับตัว present อันนี้นะครับที่ผมจะมาแก้นะครับ จะเป็น template ของทางที่นี่เองนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ตัวตัว template ที่ผมกำลังจะแก้นะครับ เข้าไปใน Google ได้เลยนะครับ พิมพ์ nine Expert PowerPoint Template ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นลิงก์อันแรกเลย นะลิงก์ลิงก์อันแรกได้เลยนะครับ เพราะนั้นลิงก์แรกผมคืออันนี้นะครับคืออันนี้อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับจะเป็นเรื่องการใช้เครื่องมือส่วนหนึ่งแล้วนะครับอ่า บางอย่างบอกเป็นเชิงเทคนิคนะครับ เอาไว้ใช้สนุกได้อ่าผมเอาในแง่การจัดองค์ประกอบก่อนละกันนะ ในแง่การจัดองค์ประกอบนะครับ อย่างเช่น หน้า agenda อย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทุกท่านใช้ ใช้ PowerPoint กันระดับไหนอะนะครับ คือผมเองอะส่วนตัวผมนะครับ ผมใช้ PowerPoint เหมือนโปรแกรมออกแบบไปแล้วครับ นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้คีย์ลัดเยอะนะครับ แล้วก็อะไรที่มันพอแยกชิ้นส่วนแล้ววางองค์ประกอบใหม่ได้ ผมจะใช้วิธีการแยกชิ้นส่วนหมดเลย นะครับ ผมจะพยายามไม่ไม่ยึดติดกับ บรรทัดเดิมๆ นะครับอ่าเพราะนั้นน้ำจิ้มสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็เช่น เช่นนะครับ อย่างอันเนี้ยผมอยากทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ เพราะผมมีดีไซน์ไว้ในใจแล้วนะครับ ผมก็เลยอยากทำเหมือนเมื่อกี้เลย เพราะฉะนั้นอันนี้ผมขอหยิบออกมาก่อนนะ เดี๋ยวเผื่อ หยิบออกมาก่อนนะครับ อะไรที่เราอยากแยกชิ้นส่วนนะครับ เราสามารถไฮไลท์นะครับ แล้วก็ไปที่ ปุ่ม cut นะครับ คือรูปกรรไกรที่อยู่ อยู่ซ้ายบนนะครับ อันนี้ผมไปได้เลยเนาะ เสร็จแล้วเราก็คลิกพื้นเปล่านะครับ แล้วก็วางได้เลยครับ เป็นการ โปรแกรมเขาจะสร้างเทคแยกออกมาอีกชิ้นหนึ่งให้เราอยู่แล้วอย่างนี้ นะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวในแง่ของการใช้คีย์เนี่ย ผมจะมีอยู่สไลด์หลังๆนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องใช้คีย์นะครับ เรื่องการใช้คีย์อ่ะผมจะมีสอนในในในสไลด์หลังๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้ทำให้ดูก่อนนะครับ สไลด์ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ มีใคร อันนี้ผมปรับกรอบก่อนนะ สไลด์ผมใช้บ่อยๆนะครับ ปรับขนาดก่อนเลยก็คือ Control ลอลิงคือขยาย Control บอใบไม้คือย่อนะครับ อ่า Control ลอลิง Control บอใบไม้นะครับ ไปลองใช้ดูนะครับ สนุกใช้ตลอดนะครับ Control B ตัวหนา นะครับ จุดใช้ไหมไม่ต้องหรอกมันใหญ่อยู่แล้ว นะครับ ก็ได้ตาม อย่างเงี้ยครับอ่าก็ copy มาอีก Control X ก็ได้ Control X คือ cut นะครับ คลิกพื้นว่าง Control V คือวาง นะครับ ปรับระยะกรอบให้เรียบร้อย นะครับ Control ลอลิงขยายอย่างเงี้ยครับ ใส่ไป โอเคนะหรือเป็นเนื้อหาก็ แยกมาแบบนี้ Control X นะครับ คือ cut คลิกพื้นเปล่า Control V คือวางนะครับ อ่าอันนี้เป็นเนื้อหาส่วนย่อยไม่ต้องปรับก็ได้สวยอยู่แล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ อันนี้เจ้าตัวนั้นนิดนึงก็ได้ครับอ่าประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นลองใช้คีย์นะครับ แล้วก็ทำให้เหมือนงาน Design นะครับอ่าทีนี้ถ้าเกิด อันนี้ผมไม่รู้ว่าแต่ละท่าน Design ยังไง มันอยู่ที่ธีมด้วยนะครับ คือถ้าเอาเอาตรงๆตามงานที่ผม Design อ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะผมจะไม่ค่อยใช้ ไม่ค่อยใช้ตัวหนังสือดำดำเป๊ะๆนะครับ ผมจะใช้ตัวหนังสือที่มัน เขาเรียกงานสมัยนิยมตอนนี้เขาจะนิยมงานสีแบบเป็น pastel earth tone หรือ matte color ครับ matte color ก็คือสีที่เหมือนพิมพ์ลงบนลงบนกระดาษจริงๆอ่ะ งานเราจะดู real ขึ้นนะครับ เพราะนั้นส่วนใหญ่จะเห็นว่าบางคนอ่ะเขาจะชอบใส่เป็นสีเทาเข้มมากกว่า เขาจะไม่ค่อยใส่สีสีดำเพราะว่า contrast มันจัดไปนะครับพอ contrast จัดไปมันมันดูมันปวดตาครับ เพราะนั้นอาจจะใส่เป็นเทาเข้มมันก็ดูดีนะครับ ดูลื่นกว่านะครับ ดูสบายกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะนั้นหน้าต่างนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครต้องการตัวหนังสือแบบเขาเรียกเป็นการจำลองนะครับ การจำลองตัวหนังสือให้มันดู real มากขึ้นนะครับ ผมมักจะพิมพ์คือเท่ากับนะครับ lorem นะครับ แล้วก็วงเล็บ นะครับจำนวนย่อหน้าได้หนึ่งถึงสามนะครับ อีกทีนะผมอาจจะไปเร็ว พิมพ์เท่ากับนะครับ คำว่า lorem L O R E M วงเล็บนะครับ พอวงเล็บเสร็จแล้วนะครับ ได้ใส่จำนวนย่อหน้าได้ได้หนึ่ง สอง สามเต็มที่สามย่อหน้า นะครับอ่าแต่ถ้าไม่ใส่คือสามย่อหน้าเลยนะครับ แต่ถ้าใส่หนึ่งคือหนึ่งย่อหน้านะครับ เสร็จแล้วเราก็วงเล็บปิด อ่าวงเล็บปิด อ่าและ enter จะได้เนื้อหาประมาณนี้นะครับ ก็ดูเรียวขึ้นนะครับ ดูดูสมจริงขึ้น นะครับ อ่าดูสมจริงกว่ากว่า text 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 นะครับ อันนี้ผมชอบ นะครับ คือมีอยู่แล้วล่ะครับ บางคน Design งานก่อนแล้ว เนื้อหาก็ยังไม่มาอย่างเงี้ยครับ เนื้อหาจะเป็นอีกทีมหนึ่งทำหรือว่าหัวหน้าต้องสรุปให้เราแต่ ถ้าคอยหัวหน้างานเราก็ไม่เสร็จอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องมีเนื้อหาก่อนนะครับ การมีเนื้อหาก่อนแบบให้มันดู real เนี่ยต้องจำลองเนื้อหา นะครับ มันต้องดูจริงนะครับ โอเค เพราะนั้นอันนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดใครรู้สึกว่า อันไหนขี้เกียจทำบ่อยก็ก๊อปได้นะครับ จริงๆตัวเลขหนึ่ง สอง สามผมใช้ก๊อปเอานะครับ การก๊อปเทคนิคแล้วนะครับ ผมใช้ control ย้ายนะ ผมใช้ control และลากนะครับ ผมไม่ได้ control C control V นะ นะครับ เร็วขึ้นเยอะเลยอ่ะนะครับ มีคำถาม สอนกฎหมายตัวหนังสือเยอะ มันก็ต้องแตกเป็นข้อๆถ้าถามผมนะ นะครับ ใครสอนกฎหมายแล้วรู้สึกว่าตัวหนังสือมันเยอะมากเลยอ่ะผมว่าต้องแตกเป็นข้อๆนะครับ แล้วก็ต้องเลือกฟอนต์ที่มันอ่านง่ายๆอะครับ อ่านแล้วเห็นแต่ไกลอะครับ เพราะฉะนั้นกฎหลักๆเลยก็จะมีว่าถ้าเกิดเนื้อหาเยอะอย่าลืมซอยเนื้อหานะครับ จะช่วยช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่แน่นอนว่าอันเนี้ยมันตอบโจทย์สำหรับการ present ให้ประทับใจอะครับ นะครับ แต่ถ้าเอา present แบบให้มันดูแบบเนื้อหาครบถ้วนอาจอาจจะไม่ขนาดนั้น นะครับ ก็ต้องแยกแยกส่วนกันว่าสรุปแล้วเราอยากให้คนดูเขาประทับใจ present เราหรือว่าอยากเอาเนื้อหาครบไว้ก่อน เพราะฉะนั้นจากสไลด์หน้านี้นะครับ ผมขอทวนนิดนึงนะครับ ก็คือผมแยกเป็นส่วนๆนะครับ โดยการกด Ctrl X คือ cut Ctrl V คือวางนะครับแต่เลือกดีๆนะครับ ใช้ชินนะครับ ใครอยากปรับตัวหนังสือ Ctrl บอยไม้ Ctrl ลอลิงผมใช้บ่อย นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยาก Copy เลือกให้ครบนะครับ แล้วก็ Ctrl ย้ายนะครับ ส่วนใครจะกรุ๊ปไม่กรุ๊ปตามใจนะครับ สไลด์หน้าถัดมานะครับ หน้านี้นะครับ หน้านี้ หน้านี้ถ้าเกิดใคร รู้สึกว่าการที่เรานั่งวาดสี่เหลี่ยมแล้วจัดวางเองแล้วมันเบี้ยวอ่ะ มีอยู่แล้วล่ะนะครับ ผมว่าใช้ Smart Art เถอะ บางอย่าง Smart Art เทพมากเลยนะครับ คนใช้ Keynote อิจฉาเลยเหมือนกันนะครับ เพราะนั้น มี Smart Art ก็ใช้คุ้มนะครับ ที่ Insert นะครับ จะมี Smart Art เราเลือกได้ว่าเราต้องการรูปทรงเนี่ยเป็นก้อนแบบไหนอยากเล่าเรื่องอะไร นะครับ เช่นผมอยากเล่าเป็นองค์ประกอบนะครับ ผมก็หาที่มันเป็นเกี่ยวพวกองค์ประกอบ นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกรูปทรงนะครับ แล้วก็นำมาใส่ได้ นะครับ โดยที่เราก็เหนื่อยน้อยลง นะครับ อย่างเงี้ยครับ ผมว่าง่ายขึ้นเยอะเลย นะครับ ยังไม่ทันไรก็เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ นะครับ แล้วส่วนให้อยู่ตรงกลาง อันนี้อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางต้องไปเลือกเฟรมแต่ละเฟรม มันมันจะปลีกย่อย มันจะใช้เวลานะครับ แต่แต่ทำได้ครับ ให้อยู่ตรงกลางทำได้ นะครับ ถัดมาทุกท่านถ้าเกิดใครเล่นใครเล่น Office เวอร์ชันใหม่เนี่ย เวลาจัดเรียงเนี่ยพยายามดูเรื่อง Snap นะครับ โปรแกรมเขามี Snap ช่วยเยอะเลยนะครับ อย่างเงี้ยเขามี Snap ช่วยนะครับ ใครจัดใครเล่นเวอร์ชันใหม่อย่าให้เสียของนะครับ พยายามลาก Snap อย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันมันจะมีเรื่อง Snap คอยคอยช่วยเราเสมอ นะครับ งานเรามันจะเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับอ่าเพราะนั้นสามารถใช้ Snap แล้วก็ดูเส้นไปด้วยได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากวางแบบเล่นเวอร์ชันเก่าไม่มีอย่างเงี้ยครับ เราเลือกหลายชิ้นนะครับ การเลือกหลายชิ้นกด Shift นะครับ เลือกหลายชิ้น พอเลือกหลายชิ้นได้เสร็จแล้วนะครับ ที่เมนูด้านบนนะครับ จะมีขึ้นมาว่าเราเลือกอะไรมันจะขึ้นอันนั้นนะครับ ผมเลือก Shape นะครับอะไรขึ้น Shape Format อย่าลืมเรื่องการจัดเรียงนะครับ การจัดเรียงจะอยู่ในคำสั่งที่เป็น alignment นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีทั้งที่จัดชิดระยะต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีการจัดระยะห่างด้วย ถ้าใครเล่นเวอร์ชันใหม่ลองวางดูได้เลย ผมว่าโอเคหมด แต่ถ้าใครเล่นเวอร์ชันเก่านะครับ ลองไปหา alignment หน่อย นะครับ ว่า alignment คุณใช้หรือยัง นะครับถ้าใช้ alignment น่ะผมว่ามันวางได้ได้ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีอ่ะอย่าลืมใช้นะครับที่ผมบรรยายอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการ Design เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับคนที่ใช้ PowerPoint ระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วต้องการที่จะอยากจะสร้าง template หรืออยากปรับ Design ให้สวยขึ้นอยากจะสร้าง template ของให้เป็นอัตลักษณ์ขององค์กรนะครับก็คืออยากเอาองค์กรมานั่งคุยกันเลยว่าเอ๊ะองค์กรแบบนี้อยาก present เรื่องนี้ วาง Design ยังไงดีแล้วอยากนำไปใช้ซ้ำๆแบบที่มันไม่เหนื่อย นะครับหลักสูตรนี้จะค่อนข้างตอบโจทย์นะครับจะชื่อหลักสูตรว่า PowerPoint Design in Action นะครับแต่ในหลักสูตรนี้มันจะเป็นพูดเรื่อง Design อย่างเดียวนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครที่อยากใช้ฟังก์ชันแบบครบๆใน PowerPoint นะครับจะเป็นหลักสูตร PowerPoint Advanced นะครับถัดมางั้นขอต่อเลยนะครับอย่างสไลด์ตัวนี้นะครับสไลด์ตัวนี้สไลด์ตัวนี้ นะครับผมว่าทุกคนก็ต้องขัดแล้วล่ะสไลด์ตัวนี้มันเป็นเรื่องของ step นะครับอ่าอยากทำกราฟิกที่เป็น step หนึ่ง step สอง step สามนะครับทีนี้ ไม่รู้อีท่าไหน step สามมันดันย้อนสอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสไลด์นี้นะครับผมจะแก้โดยการใช้ Smart Art นะครับหา Smart Art ที่มันตอบโจทย์ นะครับมีทิศทางชัดเจนแล้วอย่างที่บอกค่อยๆเล่าเรื่องนะครับค่อยๆเล่าเรื่องลองดูนะครับลองดูส่วนถ้าเป็นสไลด์นี้นะครับเป็นสไลด์ตัวนี้นะครับถ้าถามผมอ่ะมันเดาได้อ่ะมันสี่สี่อันมันมันมันเหมือนดอกไม้เหมือนอะไรอย่างเงี้ยมันมันดูธรรมดาครับเป็นผมอ่ะผมจะลบหนึ่งอัน เป็นผมนะผมจะลบหนึ่งอันแล้วก็เอาชิ้นเนี้ยขยายออกไปหน่อย นะครับหรือจะขยายชิ้นนี้มาหน่อยก็ไม่ว่ากัน นะครับแล้วก็ชิ้นนี้อาจจะใส่เป็นไอคอนหรือเป็นอะไรเงี้ยผมว่าพอมันเป็นสามอะครับคือในแง่ Design อะคนโฟกัสอะไรที่สามอย่างง่ายกว่าสี่อย่างเยอะเลยนะครับ ถ้ามี choice สามข้อกับสี่ข้อสามข้อ มันดูมันดูรู้เรื่องกว่าครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นรูปแล้วมันไม่ได้เป็น key message อะไรมากอะผมว่า เอาไว้สามอะดีกว่า นะครับเหมือนอย่างเงี้ยเนี่ยเอาไว้สามผมว่าดีกว่าเอานึกถึงเนื้อหาจริงด้วยนะครับถ้าเนื้อหาจริงสี่ก็คือสี่นะครับแต่ผมว่าสามดีกว่า นะครับอ่ะที่เหลือเดี๋ยวลองไปลองปรับดูนะครับอยากจะปรับ Design ยังไงบ้างนะครับอ่า นะครับหรืออย่างอย่างถ้าเกิดอย่างเช่นผมดูสไลด์หน้าเก้าอันนี้ครับ อันนี้ผมผมติดอยู่แล้วล่ะผมว่าใครก็ติดเดี๋ยวนี้ ยุคสมัยนี้ไม่มีใครอ่านหนังสือจากซ้ายไปแบบไม่มีใครอ่านหนังสือเต็มเต็มหน้ากันแล้วนะครับ นะครับเพราะว่า เวลา present ใหญ่ๆนึกถึงตอน present ที่มันใหญ่ๆโปรเจคเตอร์ครับคนมาต้องส่ายหัวอ่านนะครับ อ่าก็ไม่เอากันนะครับส่วนใหญ่ก็คือต้องทำให้มันสั้นลงนะครับแล้วหาไอคอนมาดึงดูดสายตาดีกว่า หารูปมาดึงดูดสายตาดีกว่านะครับดีกว่าอันนี้ก็หาไอคอนมา บอกเป็นน้ำจิ้มนะครับถ้าใครเล่นเวอร์ชัน Office นะครับสองพันสิบเก้านะครับกับสามหกห้านะครับในส่วน Insert นะครับเดี๋ยวนี้เขามีเป็นโมเดล สาม ดี กับเป็นไอคอนแล้วนะ นะครับทุ่นแรงไปเยอะเลยนะครับทุ่นแรงไปเยอะเลยนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้มี stock photo ด้วยนะครับ ใครอยากได้รูปนี่ ถ้าเกิดเอาแบบ present ไปแบบไม่ได้เป็นแบบรูปหลักอะไรมากเนี่ย มาหาเอาในนี้มาแต่งเป็น background เท่ๆก็ก็ดีนะครับ เพราะนั้นอย่างเงี้ยผมที่ผมบอกว่าเอาไอคอนมาใส่อย่างเงี้ยครับ ผมก็สามารถหาไอคอนที่มันมันพอเล่าเรื่องได้ครับ หาไอคอนที่ที่รู้สึกว่าเออมันมันจะสามารถอธิบายเรื่องเราได้เนี่ยก็เอามาวางได้เลยนะครับ ก็เลือกได้เลยว่าจะวางกี่ไอคอนนะครับปึ๊บเนี่ยครับ แล้วเราก็วางไปเลยนะครับ วางไปเลยว่าเราจะวางกี่ไอคอนก็ว่าไปนะครับ แต่แต่ก็อย่าอย่าให้เดาได้อย่างนี้นะอันนี้มันเดาได้นะครับ ก็ต้องวางให้มันดูเร้าใจหน่อยนะครับมีใหญ่มีเล็กมีจุดนำสายตามีอะไรเงี้ยนะครับ โอเค อันเนี้ยอันนี้นะครับ ผมว่าอันเนี้ย white space ไม่ดีข้างๆนะครับ คือข้างๆมันน้อยไปนะครับพอข้างๆน้อยไปและไอ้ตรงพอพอมองอันนี้มองออกไหมเอ่ยไอ้ไอ้ข้างๆตรงเนี้ยมันดันแคบไม่รู้ตอน Design ยังไงอันเนี้ยดันแคบ แต่ตรงเนี้ยดันกว้างมันแปลกนะครับ ในในแง่ present อะนะครับ มันมันดูมันดูแต่ละแท่งไม่สามัคคีกันนะครับ เพราะนั้นไม่ไม่เอานะครับ มันต้องทำให้มันกระชับนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากแก้ไขแบบทีเดียวหมดเลยมันมีเหมือนกันนะครับ อันนั้นจะเป็นเรื่องเรื่อง template นะครับ เพราะนั้นโดยสรุปนะครับอ่าอย่าลืมหลักการ เจ็ด ข้อนี้นะครับ